อ่ะ นักเรียนมาดูความสัมพันธ์นะคะ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะให้นักเรียนที่บ้านช่วยทบทวนความสัมพันธ์ มะนาวหนูดูคลิปซิว่ามันวิ่งไหมคะ วิ่งไหมวิ่งอ่ะ อ่ะนักเรียนที่บ้านนะคะทบทวนความสัมพันธ์ไปกับพร้อมๆกันนะคะในหน่วยของความยาวถ้าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะ
สิบมิลลิเมตร
หนึ่งเมตรตัวย่อว่าอะไร
มจุด
มจุดมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตร
หนึ่งร้อยเซนติเมตร
ไหนทำมือหนึ่งเมตรให้คุณครูดูหน่อยซิว่ามันมีระยะความยาวแค่ไหน อ่ะหนึ่งเมตรมันก็จะประมาณกลางแขนของนักเรียนสองแขน จึ๊บ อันนี้ประมาณหนึ่งเมตรแสดงว่ามีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตร มี หนึ่งร้อยเซนติ
เมตร
เมตรนะคะหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรแค่ไหน รู้ไหมไกลไหมคะ
ไป
แสดงว่ากี่เท่าของกลางแขนของเรา
สองเท่า
กี่เท่า
หนึ่งพัน
หนึ่งพันเท่าแสดงว่านักเรียนจะต้องต่อแขนไปกี่ครั้ง หนึ่งพันครั้งไกลไหมคะ
ใจ
ไกลมีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนั่นเองหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนักเรียนช่วยเรียง นักเรียนช่วยเรียงหน่วยความยาวจากน้อย ไปมากในหน่วยที่เล็ก จากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้ครูดูหน่อยซิว่าหน่วยอะไรเล็กที่สุด หน่วยอะไรคะ มิลลิอ่ะมิลลิเมตรตัวย่อว่าอะไร มล นะคะต่อไป อะไรมากกว่ามิลลิเมตรคะ
เซนติเมตร
อ่าเซนติเมตรตัวย่อว่าอะไร
สอง
สมจุด
จุด
ต่อไปหน่วยอะไรใหญ่กว่าเซนติเมตรคะ
มิลลิ
อ่าหน่วยเมตรเมตรก็คือมอม้าจุดต่อไป ใหญ่กว่าเมตรอีกใหญ่ที่สุดใหญ่
กิโลเมตร
อ่า ก็คือกิโลเมตรตัวย่อว่าอะไร
กม
อ่าอันนี้คือการเรียงจากหน่วยย่อยหรือหน่วยที่มันเล็กไปหน่วยที่มัน ใหญ่นะคะหน่วยเล็กสุดก็คือมิลลิเมตรนะส่วนหน่วยที่ใหญ่ที่สุดก็คือ กิโลเมตรนะคะนักเรียนต้องเรียงความสัมพันธ์ ด้วยนะคะและก็รู้ความสัมพันธ์ของมันอันนี้เมื่อวาน คุณครูสอนในเรื่องของการบวกลบ หน่วยความ ยาวแต่ยังไม่ถึงการลบใช่ไหม
ใช่
มาทบทวนเรื่องการบวกก่อน เมื่อวานคุณครูยกตัวอย่างให้เป็น หน้าที่แปดสิบเอ็ดนักเรียนเปิดไปหน้าที่แปดสิบเอ็ด เมื่อวานจากตัวอย่างใช่ไหมคะเขาให้เรา บวก หนึ่งเมตรกับสี่สิบห้าเซนติเมตรบวกกับสองเมตรและ ห้าสิบห้าเซนติเมตรอ่ะ เขาให้หน่วยอะไรมา
ให้หน่วย
ให้หน่วยเมตรกับเซนติเมตร อ่ะ นักเรียนดูให้นักเรียนดูหน่วยย่อยก่อน
มี
อ่ะวิธีการก็คือเวลาการบวกนะคะ
เซนติเมตร
การบวกหรือลบ นะคะให้ข้อหนึ่งให้เราดูหน่วยเล็กก่อน ให้จดใส่สมุดคณิตศาสตร์เล่มสีเขียว
วัน
หน่วยเล็กของข้อนี้คือหน่วยอะไรคะ หน่วยเล็กของข้อนี้คือหน่วยอะไรคะเมตรกับเซนติเมตรอันไหนเล็กกว่า
เมตร
เมตรกับเซนติเมตรอันไหนเล็กกว่า
เซนติเมตร
เซนติเมตรนะคะ ให้เราดูหน่วยเล็กก่อน แสดงว่าเราจะต้องดูหน่วยอะไรในข้อนี้ ดูอะไรในข้อนี้ เซนติเมตรเอ๊ะทำไมคุณครูจะต้องให้หนูดู ทำไมจะต้องให้หนูดูคะ เพราะว่าถ้ามันบวกกันแล้วหรือลบกันแล้วแล้วอ่ะถ้ามันบวกกันแล้วแล้วมันเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรเราจะต้องปัดหน่วยตรงนั้นให้เป็นหนึ่งเมตรทันทีแล้วเศษที่เหลือก็จะกลายเป็นเซนติเมตรเช่นถ้ามันหนึ่งร้อยห้าสิบเราจะต้องปัดหนึ่งร้อยให้เป็นหนึ่งเมตรเศษที่เหลือคือเท่าไหร่ เศษที่เหลือคือเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็นหน่วยย่อยไปอีกหน่วยเล็กกว่าเมตรก็คือห้าสิบเซนติเมตรถ้าเราบวกตัวเลขเราได้หนึ่งร้อยสามสิบสองเราจะต้องปัดหนึ่งร้อยสามสิบสองให้เป็นเมตรก็คือ ได้หนึ่งเมตรแล้วเศษที่เหลือคือสามสิบสองนะคะหน่วยที่เล็กกว่าเมตรคือ เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเศษที่เหลือก็คือเหลือสามสิบสองเซนติเมตรนะคะอ่ะมาดูถ้ามันเกินหนึ่งร้อยจะต้องทำยังไงนะคะถ้าเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะต้อง ดูหน่วยที่เล็กก่อน อันนี้การบวกอย่างเดียว ดูหน่วยที่เล็กกว่า สองให้ดู ดูจากความสัมพันธ์ ดูจากความสัมพันธ์ตรงนี้ ตรงนี้ที่คุณครูให้ไป หนูจะต้องท่องให้ได้ก่อนสอบนะคะ หนึ่งเซนติเมตรมีค่าเท่ากับสิบมิลลิเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ต้องท่องให้ได้นะคะอ่ะดูจากความสัมพันธ์ของความยาว จากที่ครูให้ท่องเมื่อกี้นะ แล้วเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแล้วก็ทำยังไงคะ ปัดหน่วย หรือทด ทดเลข คล้ายๆทดเลขเนี่ยค่ะ แต่ว่าปัดหน่วยให้มันเป็นหน่วยที่ถูกต้องนะคะอ่ะเมื่อวานจากตัวอย่างที่หนูบวกไปแล้วมันได้สามเมตรกับอีกหนึ่งร้อยเซนติเมตร นักเรียนเห็นไหมหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะต้องปัดให้มันเป็นเมตรหนึ่งร้อยเซนติเมตรปัดให้เป็นเมตรได้กี่เมตร ดูจากความสัมพันธ์ตรงนี้ ได้กี่เมตรคะ ถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยได้กี่เมตรคะหนึ่งเมตรพอดีใช่ไหม มีเศษเหลือเป็นเซนติเมตรไหม ไม่ แสดงว่าข้อนี้ก็ปัดเป็นหนึ่งเมตรพอดี กลายเป็นรวมแล้วได้เป็นสี่เมตรนะคะ มีใครงงไหม ไม่ วันนี้คุณครูจะเปลี่ยนจากหน่วยเล็กอ่ะหน่วยเล็กกับหน่วยใหญ่ ให้มันเป็นเปิดไปหน้าที่แปดสิบสอง มาดูหน่วยเล็กกับหน่วยใหญ่ที่เป็นหน่วยใหญ่ที่เป็นเซนติเมตร และหน่วยเล็กที่เป็นหน่วยเล็กกว่าเซนติเมตรคืออ่ะหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เซนติเมตรใช่ไหมแต่หน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรของความสัมพันธ์อันนี้ก็คือ
เมตร มิลลิเมตร
มิลลิเมตร หนูต้องดูด้วยนะคะอ่ะตัวอย่างเขาให้มาอะไรบวกกับอะไรคะ โจทย์ให้มาว่าห้าสิบสามเซนติเมตรอ่ะโจทย์พร้อมๆกัน
ห้าสิบสามสามเซนติเมตรหกมิลลิเมตรบวกยี่สิบสี่เซนติเมตรแปดมิลลิเมตรเท่ากับเท่าไหร่
ห้า เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ต้องมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยที่เล็กกว่าก็คือหน่วยอะไรคะเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรลูก
มิลลิเม
ใช่
ตร
ถ้าเราบวกแล้วมันเกินเท่าไหร่ เราจะต้องปัดให้มันเป็นเซนติเมตรทันที บวกแล้วเกินเท่าไหร่ ถ้ามันได้สิบไกลแสดงว่าหน่วยตรงนั้นต้องปัดให้เป็นหนึ่งเซนติเมตรงงไหมคะ งงไหมคะ ถ้าบวกแล้วมันได้เกินสิบหรือสิบขึ้นไปให้เราปัดเป็นหนึ่งเซนติเมตร เพราะสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร แล้วเศษที่เหลือจะกลายเป็นหน่วยย่อยที่มันเป็นมิลลิเมตรกว่านะคะ หน่วยย่อยกว่าเซนติเมตร อ่ะลองดูข้อนี้ละกัน คุณเบื่อไม่มากเลย หกบวกกับแปดมิลลิเมตรเป็นเท่าไหร่กี่มิลลิเมตรคะ สิบสี่มิลลิเมตรใช่ไหม เราจะทำการปัดสิบสี่มิลลิเมตรให้เป็นหนึ่งเซนติเมตร เป็น ใส่สี่ทด หนึ่งไปด้านหน้าแบบนี้ งงไหมคะ
ไม่งง
ถ้าเป็นมิลลิเมตรใส่สี่ทดหนึ่งหนูดูหน่วยด้วยนะ แต่ถ้าเป็นเซนติเมตรเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าเป็นอันเมื่อวานเมื่อไหร่ไม่ใช่นะลูก ดูหน่วยความสัมพันธ์ด้วย อ่ะเสร็จแล้วเราปัดสิบสี่มิลลิเมตรให้เป็นหนึ่งเซนติเมตรก็จะเหลือเศษสี่มิลลิเมตรนะคะ อ่ะ อันนี้มากลายเป็นหนึ่งเซนติเมตรทันที สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่ สามบวกสี่เป็น สามบวกสี่เป็น สามบวกสี่เป็นเจ็ดบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น อ่า แปด ตรงนี้หนึ่ง สองเซนติเมตรบวกกับห้าเซนติเมตรกลายเป็น เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรกับอีกสี่มิลลิเมตร ข้อนี้ตอบแบบนี้นะคะ ตอบด้วยตัวไทยนะ เจ็ดสิบแปด เซน อ่า กับอีก สี่มิลลิ อ่า งงไหม งงไหม ไม่งง อ่ะ ต่อไปไป ลองทำข้อที่ เดี๋ยวนะ จะงงไหม ครูยกตัวอย่างให้สองข้อหนูจะงงไหม ไม่งงนะ ไปตัวอย่างที่เป็นหน่วยใหญ่ก็คือกิโลเมตรได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ไม่ได้ เอ่อ งั้น เอาแค่นี้ก่อน ให้นักเรียน ลองแสดงวิธีทำให้คุณครูดู หน่วยแบบนี้แหละ หน่วยใหญ่ก็คือหน่วยเซนติเมตร และหน่วยย่อยก็คือหน่วยมิลลิเมตร เอาแบบนี้เลยนะ ในข้อที่หนึ่งหน้าแปดสิบสอง โจทย์ให้มาว่ายังไงด้านล่าง แสดงวิธีหาคำตอบ อ่ะ อ่านโจทย์ให้เพื่อนๆที่บ้านฟังด้วย เอาเร็ว เจ็ดสิบหก
เซนติเมตร
สามมิลลิ
เมตร
บวกกับ
สิบสามเซนติเมตรเก้ามิลลิเมตร
เท่ากับ
เท่าไหร่
อ่ะแสดงวิธีทำแบบนี้เลย ถ้าเราบวกแล้วได้สิบขึ้นมาสิบมากกว่าสิบขึ้นมาเมื่อไหร่ให้เราทำการทำอะไรคะ ให้ทำการ ทดเลขทันทีให้มันกลายเป็นหน่วยหนึ่งเซนติเมตรนะคะอันนี้ให้ใช้กรณีหน่วยใหญ่ที่เป็นเซนติเมตรกับหน่วยย่อยที่เป็นมิลลิเมตรนะคะต้องดูความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย ต้องดูด้วยนะคะหนูต้องเปรียบเทียบจากตรงนี้ด้วยอ่ะไหนลองลงมือทำดูก่อนหนึ่งข้อลงสมุดให้คุณครูอ่ะนักเรียนที่บ้านทำตามด้วยนะส่งคุณครูวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับที่นักเรียนอยู่บ้านนะ อ่ะมะนาวปิดคลิปให้ครูด้วยลูก อ่ะทวนไปพร้อมกันนะ ถ้า เขาให้ในโจทย์ขอให้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เป็นเซนติเมตรและหน่วยย่อยเป็นมิลลิเมตรให้เราดูแค่หน่วยย่อยนะคะเป็นหลักแล้วถ้ามันบวกหน่วยย่อยได้มากกว่าสิบมิลลิเมตรให้เราปัดสิบมิลลิเมตรให้กลายเป็นหนึ่งเซนติเมตรแต่ถ้าขอให้หน่วยเมตรกับเซนติเมตรมาถ้าเราบวกหน่วยย่อยมากกว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรได้มากกว่าหนึ่งร้อยเช่นหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบให้เราปัดหนึ่งร้อยเซนติเมตรตัดหนึ่งร้อยเซนติเมตรให้เป็นหนึ่ง หนึ่งเมตรเข้าใจไหมคะ ถ้าเราบวกหลัก เอ่อเมตร หลักใหญ่เป็นกิโลเมตรหลักย่อยเป็นเมตรถ้าเราบวกหลักย่อยได้ หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปให้เราปัด หนึ่งพัน เมตรเป็นหนึ่งกิโลเมตรนะคะให้ปัดแค่ หนึ่งพัน อันนี้ให้ปัดแค่หนึ่งร้อยให้ปัดแค่สิบ และเศษที่เหลือก็จะเป็นหน่วยย่อยของมันเข้าใจไหมคะอ่ะไหนลองทำดูแบบนี้ดูนะคะจากที่ครูสั่งงานไป อันนี้เอาแค่หน่วยย่อยที่เป็น เซนติเมตรกับหน่วยมิลลิ